นับหนึ่งสองสามเลยได้ปะ
ก็ทักทายกันก่อนไหมหรือไม่ต้องไปเลย
แบบอันยอง
สวัสดี
มันจะไม่ธรรมชาตินะถ้าเราทักทายกัน
สวัสดีทุกคน สบายดีปะ
เฮ้ยไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน
พร้อมมาก วันนี้เราจะมาซ้อมตบมือเพลง Open World นะคะ เราจะมาเริ่มกันนะคะ เทคหนึ่งไป
มันเป็นที่เน็ตเว้ยมันทำให้เราดูไม่พร้อมกัน
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวท่อนฮุกเราท่อนฮุก
ไม่ยาก ไปแล้วเหรอ
ยังไงนะ
ก็งง
ว่ายุงเยอะจังเลย
เออ อะไรเนี่ย
เยอะจัง
คือหนูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะนอกจากเสียงตบอะ
เฮ้ยเราปิดไมค์แม้แล้วเราก็แบบให้แค่หนึ่งคนปบเฮ้ยเราก็ปบพร้อมกันแล้ว
ไปแหละทีนี้ไปเอาใหม่เอาใหม่ไปรอบสอง
หมายถึงรอบสองพี่เอลิคนเดียวใช่ปะ
โอเคปิดไมค์ก่อน
อ่ะพี่ออกแล้วนะ พี่ลีฟแล้วนะซ้อมตบมือเพลง Open World Take สอง Let's go อย่าลืมวู้นะ
ลืมเลยนะ
วู้
นะ
ยัง
หนึ่งและ
พอดีกว่า อันนี้ตบมือให้กับความแบบ
จริงๆมันควรจะดูเหมือนพร้อมกันวะ
ให้พี่เข็มให้พี่เข็มลองทำคนเดียวก่อนให้พี่เข็มลองทำคนเดียวก่อนเพราะพี่เข็มดูจะได้
โอเคเดี๋ยวเปิดเพลงให้นะคะ
หนึ่งและสองและ
เออ
มันไม่มีทางตรงกันได้อะพี่เพราะว่าเน็ตแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เราก็มาเริ่ม
งั้นเราต้องลองร้องเองแล้วลองตบเองว่าถ้าเปิดเพลงแล้วมัน delay
แนะนำหน่อยวู้
ตึ๊ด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 
ที่ร้องไปแล้วตบไปไม่ได้อะเพราะพี่นับ
เออ
หัว
ใช่
ใครนับเอาอะ
ตอนเราเปิดเราก็นับพร้อมกันไง
รับรับพร้อม
เราจะได้
เออ
กันก่อนแล้วเราก็ค่อยแบบ
เออหมอติกอง
หมอไป
นับนับเลยนะ
อืม
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและ
เออมันก็ได้อยู่ถ้านับอะต่อไปการซ้อมตบมือ HatoBito Open World Take ที่สิบสอง
และสองและสามและสี่
ที่จะนับหกนะชาหนึ่ง หนึ่งและสองและสาม สี่และห้าและหกและเจ็ดและ อุ้ย มันนับได้ ขนลุก
เก่งมากเลยพี่ไอริ
นี่มันรอบที่สิบสองแล้ว
ทำไมตอบได้ตรงขนาดเนี้ย
จริง
เรามารอบสุดท้ายกันไหมรอบที่ ยี่สิบห้า
โอ้เนี่ยอู้เหนื่อยไปหมดแล้ว
ซ้อมตบมือ Open World Take ที่สิบห้า
เอามาได้ยี่สิบห้า
กลัวว่าเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
แล้วสิบห้าคือเขาเชื่อใช่ปะ
เทคสิบห้าไป let's go และสองและสามและ หนึ่งและสอง หนึ่งและสองและสามและ และห้าและหกและ และสองและสามและสี่ และหกและและ และ เราทำดีที่สุดแล้วทุกคน
ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วอาจจะต้องถึงเวลาที่เราต้องไปพักผ่อนก่อน
ง่วง
ใช่
ใช่ตอนนี้แบบทุกคนมือบวมอะ
เออรวมเก่ง
เจ็บจังเลย
มือแดงไปหมดแล้ว
การละครมากอะ
เลือดออก ซิบๆแล้ว
พี่เข็มง่วงนอนแล้ว
วันนี้ก็พอแค่นี้แหละทุกคนทุกคนเก่งมากๆแล้ว ดูแล้วทุกคนพยายาม
วันอื่นวันอื่นไม่ว่า
เฮ้ยอันนี้พี่เข็มมากอะ
คืออะไรเหรอใครบอกว่าเข็มดอก
พี่เข็มก็เป็น
เออว่าพี่เป็นดอกไม้หรอผ่าน
ไม่ใช่มันบอกกับ costume พี่เข็มแบบขัง
วันแม่อย่างเงี้ยเหรอ
เพลง Heartbeat อะเพลง Heartbeat อะที่พี่เข็มใส่โบอะ
แกหาว่าฉันเป็นแม่ฉันไหม
เราต้องบรรยายถึงความคิดถึงกันและกันแบบในช่วงโควิดก่อน
อ่ะทรายเริ่ม
ก็คิดถึงหมอมากได้ข่าวว่าตายไหนวะ
แก
คุณอ่ะคุณก่อนเลย
เออ
ก็ได้ข่าวว่าหมอเพิ่งจะเปิดเทอมแล้วก็ได้ได้ทำงานโปรเจกต์อะไรสักอย่างที่ไอริแล้วก็พายก็อยากจะบอกว่า
ทำไมรวมพร้อมกันอ่ะ
นั่นดิทำไมอ่ะทำไม
เออ
เราไม่
ไม่ได้แค่แบบ
คุณทำ
สำคัญใช่ไหม
ใช่
เมื่อวันที่ผ่านมาคุณทำดีที่สุดแล้ว
<laughs>
ก็คิดถึงทุกคนมากเลยไม่เจอนานมากตั้งแต่อัดเพลง
คิดถึงพายเหมือนกัน
เหงาว่าอยู่บ้านแล้วเหงามากจริงแบบอยู่บ้านไม่มีอะไรทำเลยนอกจากอ่านหนังสือสอบกับทำโปรเจกต์เป็นความทรงจำที่
ใช่ นี่พายจบยังอ่ะ
หมายถึงเรียนจบยังเหรอ
ไปอยาก
พายพายพูดจบ
รักทุกคนนะ
Sha-da-dee-da-na-na-na.